ดอกเตอร์เหยิน Channel ช่องกีฬาน้องใหม่ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกท่าน กลับมาอีกครั้งกับช่อง ดอกเตอร์เหยิน Channel ครับพอได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับนี่ก็เลยทำให้มิลานนะครับมีข่าวดีข่าวน่าฟังหลายต่อหลายอย่างเลยครับทั้งเรื่องของเงินเสริมทัพนะครับที่ได้เพิ่มมากขึ้นนะครับตลอดจนถึงข่าวที่เอานักเตะใหม่เข้ามานะครับเพื่อยกระดับความแข็งแกร่งครับหนึ่งในนั้นนะครับก็คือการนำไมค์แมญ็องครับจากลีลนะครับเข้ามาแทนที่ของจานลุจิ ดอนนารุมม่าครับกัลโช่อีไฟแนนซ่านะครับระบุว่าการที่ทั้งอินเตอร์มิลานเอซีมิลานอตาลันตารวมไปถึงยูเวนตุสนะครับได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกรอบนี้เนี่ยมันมีการการันตีแน่ๆเลยครับว่าพวกเขาเนี่ยจะได้อย่างน้อยๆนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสามจุดแปด ล้านยูโรครับส่วนรายได้เพิ่มเติมนะครับมิลานเนี่ยก็จะได้อีกทั้งหมด สี่สิบสองจุดเจ็ดห้า ล้านยูโรนะครับซึ่งในจำนวนนี้เนี่ยก็มีเงินที่มาจากส่วนแบ่งทางการตลาด สิบจุดเก้า ล้านยูโรนะครับและอีก สิบหกจุดหก ล้านยูโรนะครับอันนี้เนี่ยเป็นค่าประวัติศาสตร์ของพวกเขานะครับแถมยังได้เพิ่มอีกนะครับอีกทีมละ สิบห้าจุดสองห้า ล้านยูโรนะครับจากการเข้าร่วมแชมเปี้ยนลีกครับจากการได้เป็นส่วนหนึ่งในรายการนี้นะครับของมิลานนะครับนี่ส่งผลทำให้มิลานเนี่ยจะได้อยู่ในโถสี่ครับซึ่งในโถนี้เนี่ยจนถึงบัดนี้นะครับก็พบว่ามีเพียงแค่สองทีมเท่านั้นนะครับก็คือมิลานกับโวล์ฟบวร์กครับส่วนอินเตอร์นะครับพวกเขาเนี่ยก็ได้ไปอยู่ในโถหนึ่งเลยครับขณะที่ยูเวนตุสนะครับพวกเขาเนี่ยก็ยังมีบุญเก่าหลงเหลืออยู่บ้างครับเพราะว่าถูกจัดอยู่ในโถที่สองครับส่วนอตาลันต้านะครับก็อยู่ในโถสามครับพอได้ไปแชมเปี้ยนลีกเรียบร้อยนะครับเรื่องของการเสริมทัพเนี่ยมิลานก็มีความเคลื่อนไหวออกมาทันทีครับพวกเขานะครับได้ตัดสินใจกันว่านะครับจะไม่รอดอนนารุม่าอีกแล้วนะครับจะตัดสินใจยังไงออกมาเนี่ยก็เรื่องของนักเตะเลยครับพวกเขาจะปล่อยให้มันนะครับเป็นไปตามยถากรรมครับโดยดอนนารุม่านะครับก็ได้บอกลาเพื่อนๆไปเรียบร้อยแล้วด้วยครับท่ามกลางกระแสข่าวครับว่าอาจจะย้ายไปร่วมทีมยูเวนตุสในช่วงซัมเมอร์นี้ครับซึ่งการพูดคุยนะครับระหว่างมิโนไลโอล่านะครับกับตัวแทนของยูเวนตุสเนี่ยก็กำลังดำเนินอยู่ครับอย่างที่ทุกคนทราบกันไปแล้วนะครับว่าไมค์แมญ็องเนี่ยคนนี้ก็คือตัวแทนนะครับเมื่อหลายเดือนก่อนเนี่ยผมก็เคยทำข่าวแมญ็องไปบ้างครับและเมื่อช่วงเช้านะครับก็มีรายงานออกมาครับว่าแมญ็องเนี่ยกำลังเข้ารับการตรวจร่างกายครับซึ่งค่าตัวของเขานะครับคาดว่านะครับเมื่อรวมกับโบนัสทุกอย่างแล้วนะครับค่าตัวเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า ล้านยูโรเท่านั้นเองครับพอพูดถึงเรื่องของดอนนารุม่าไปแล้วนะครับเรามาพูดถึงเรื่องของฮาคานคานาโนกลูกันบ้างครับที่ดูแล้วนะครับนักเตะเนี่ยก็น่าจะมีลังเลไม่น้อยเลยครับกับข้อเสนอจากอันดูฮาอิลครับที่จะให้ค่าเหนื่อยถึง สามสิบสอง ล้านยูโรครับตลอด สาม ปีครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่มิลานครับไม่สามารถให้กับคานาโนกลูได้ครับนี่ทำให้มิลานครับเตรียมความพร้อมเอาไว้แล้วนะครับและอย่างที่ทุกท่านได้ทราบกันเลยครับว่าเป้าหมายในฝันของพวกเขาเนี่ยก็คือโรดิโกเดอปาลครับจากด้านของอูดิเนเซ่ครับไม่ได้มีเพียงแค่สองคนนะครับที่สอแววจะย้ายออกนะครับเพราะอย่างทางด้านของอาเลซิโอโรมันโยลี่เนี่ยก็เป็นอีกคนที่อาจจะย้ายออกเหมือนกันครับนี่คือข้อมูลนะครับที่ถูกเปิดเผยจากอเลสซานโดรยาโคโบเน่นะครับนักข่าวชาวอิตาลีครับเขาระบุนะครับว่าไลโอล่าเนี่ยกำลังพยายามอย่างหนักนะครับเพื่อหาทีมใหม่ให้กับโรมันโยลี่ครับ หนึ่งในนั้นนะครับก็คือการพูดคุยกับแอตเลติโกมาดริดนะครับรวมถึงบาร์เซโลนานะครับซึ่งเป็นการพูดคุยที่เกิดขึ้นในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาครับอย่างไรก็ตามนะครับหากยูโร สองพันยี่สิบ เนี่ยเกิดขึ้นนะครับนี่ทำให้หลายๆสโมสรเนี่ยไม่สามารถเจรจากับโรมันโญลี่ได้ครับมันหมายความว่าครับช่วง pre-season เนี่ยมีแนวโน้มอะไรครับที่โรมันโญลี่เนี่ยจะได้เข้าแคมป์ของมิลานด้วยครับเขาเสียตำแหน่งตัวจริงในทีมไปแล้วนะครับและสัญญาก็กำลังจะหมดลงในฤดูกาลหน้าครับส่งผลให้การย้ายทีมเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นในเร็วนี้แหละครับแต่จากการที่มิลานนะครับได้ไปแชมเปี้ยนลีกนะครับฟิกาโยโทโมรี่เนี่ยก็น่าจะได้ย้ายเข้ามาร่วมทีมแบบถาวรครับด้วยค่าตัว ยี่สิบแปด ล้านยูโรพอพูดถึงโทโมรี่แล้วนะครับก็ต้องพูดถึงตัวที่ย้ายเข้ามาครับแน่นอนนะครับว่าชื่อของคนที่มีข่าวเนี่ยก็อย่างเช่นทางด้านของเฮนริกมาคิทายานครับจาก เอสโรม่าครับอนาคตของเขาไม่แน่นอนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับและก็มีรายงานออกมาครับจากกัลโช่ไมกาโต้นะครับว่ามีความเป็นไปได้ครับที่มาคิทายานเนี่ยจะย้ายไปร่วมทีมมิลานครับและอาจจะมีข้อเสนอที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นในเร็ววันนี้นะครับมาคิทายานนะครับได้เข้าพบกับเตียโกปินโตนะครับผู้อำนวยการของโรม่าครับซึ่งมิโนไลโอล่านะครับก็ได้อยู่ในวงสนทนาครั้งนี้ด้วยครับมาคิทายานครับได้แจ้งกับโรม่าไปแล้วนะครับว่าเขาเนี่ยรู้สึกไม่โอเคครับหากที่สุดแล้วเนี่ยโรม่าเลือกใช้ออปชั่นในการต่อสัญญาเขาเพิ่มออกไปอีกปีครับว่ากันว่านะครับมาคิทายานเนี่ยจะพูดคุยกับโชเซ่มูริญโญ่นะครับก่อนที่ต่อจากนั้นเนี่ยเขาจะค่อยตัดสินใจครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับเจ้าตัวเนี่ยก็ถูกโน้มน้าวให้เล่นกับโรม่าต่อเลยครับเพราะว่าทั้งเขาและก็ครอบครัวเนี่ยกำลังมีความสุขมากๆครับกับการอยู่ที่กรุงโรมแต่มาคิทายานครับต้องการสัญญาอย่างน้อยๆเนี่ยสองปีครับพร้อมกับค่าเหนื่อยอีกราวๆสามล้านยูโรด้วยกันครับมาว่ากันต่อที่สถานการณ์ของกองหน้านะครับก็มีรายงานจากลากาเซตตาเดลโลสปอร์ตครับว่ามิลานเนี่ยยังคงสนใจในตัวของโอลิเวียชิรูครับกองหน้าจากเชลซีนะครับซึ่งจะกลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นในช่วงซัมเมอร์ครับซึ่งมันก็พอดีพอดีเลยเลยครับกับช่วงเวลาที่มีรายงานข่าวออกมานะครับว่ามาริโอมานซูคิดเนี่ยพร้อมย้ายออกจากทีมครับชิรูนะครับจะเป็นตัวแทนของเขานะครับและแน่นอนนะครับว่าสิ่งที่ชิรูเนี่ยดูดีกว่ามานซูคิดนะครับสิ่งนั้นเนี่ยก็คือสภาพร่างกายครับเชื่อกันว่านะครับค่าเหนื่อยของชิรูนะครับไม่น่าจะถูกอย่างแน่นอนครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยอยากได้ค่าเหนื่อยที่ราวๆ สี่ถึงห้า ล้านยูโรต่อปีครับพร้อมกับสัญญานะครับอีกอย่างน้อยสองปีครับซึ่งในรายละเอียดตรงนี้นะครับปอโลมารินีกับริกกี้มาซาร่าเนี่ยก็หวังจะทำให้ดีลนี้เนี่ยประสบความสำเร็จโดยเร็วที่สุดนะครับแต่มีโอกาสไม่น้อยเลยครับที่ชิรูเนี่ยจะได้เล่นในอังกฤษต่อไปนะครับเพราะจนถึงตอนนี้นะครับเขาก็เล่นในพรีเมียร์ลีกมาแล้วเนี่ยถึงเก้าปีด้วยกันครับแฟนบอลเอซีมิลานทุกท่านเลยครับมีความรู้สึกยังไงกันบ้างเลยครับกับข่าวของทีมนะครับคิดว่าทีมเนี่ยควรเสริมตำแหน่งไหนนะครับก็อย่าลืมไปแสดงความเห็นใต้คลิปกันด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าสวัสดีครับ